ضاقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد.
จากคนขี้โมโห ภาวะซึมเศร้า เด็กหนุ่มฝันเห็นกะบะฮ์ทำให้เขาหันมาศึกษาอิสลาม และนี่คือเรื่องราวของดาเลนมัก เป็นกรณีของความพิเศษที่หาได้ยากยิ่ง เพราะนอกจากจะสามารถเข้าใจภาษาต่างๆในโลกได้ถึง สิบสี่ ภาษาแล้ว หนุ่มอัจฉริยะวัย ยี่สิบห้า ปีผู้นี้ยังเป็นมุสลิมใหม่เชื้อสายจีนที่ถ่อมตัวมากอีกด้วย ทั้งๆที่ในอดีตที่ผ่านมาเขาเป็นคนขี้วีน ฉุนเฉียวง่าย และเคยพยายามฆ่าตัวตายมาแล้วตอนเป็นวัยรุ่น เขาเคยเป็นผู้ปฏิเสธศาสนาอย่างแข็งขัน และไม่เชื่อในการมีอยู่ของพระเจ้าอย่างมั่นคง แต่เรื่องราวของดาเลนนั้นน่าทึ่งกว่า เพราะตลอดช่วงวัยรุ่นของเขาเป็นเด็กมีปัญหามาตลอด เช่น ประพฤติตัวเหลวไหลตอนเรียนมัธยม เป็นนักดื่มอย่างหนักที่มีแนวโน้มจะทำร้ายตัวเอง เขาเคยดื่มเหล้าจนหมดขวด และพกมีดเพื่อไปเอาเหล้าที่ร้านสะดวกซื้อ พออายุ สิบเจ็ด ปี เขาถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคซึมเศร้า แต่ก่อนหน้านั้นความโกรธและความหงุดหงิดทำให้เขาคิดใคร่ครวญว่าเขาควรจะตายไปซะ เพราะไม่รู้ว่าจะอยู่ไปทำไม เขาถึงกับแสวงหาข้อมูลว่าจะฆ่าตัวตายด้วยวิธีไหนที่เจ็บปวดน้อยที่สุด เขาเคยพยายามฆ่าตัวตายสองครั้ง และด้วยการกินยาเกินขนาดถึง สามสิบ เม็ด ทำให้เขาต้องถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาล แต่โชคดีที่แพทย์ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ได้ทัน การฆ่าตัวตายของเขาทำให้ครอบครัว โดยเฉพาะแม่ต้องเศร้าเป็นอย่างมาก แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกเศร้าในสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไป แต่กลับกลายเป็นเพิ่มแรงกดดันลงไปบนความชอบธรรมในการเรียกร้องหาความตาย เพื่อไม่ให้ครอบครัวต้องเจ็บปวดอีกต่อไป แต่ในคืนหนึ่งเขาฝันซึ่งเป็นฝันที่ทำให้เขาออกมาจากความเศร้าหมอง และเปลี่ยนวิถีชีวิตของเขาไปอย่างสิ้นเชิง ในฝันนั้นเขาเห็นกะบะฮ์และรู้สึกถึงข้อความชี้แนะที่เข้ามาในหัวว่าจงวางภาระหนักที่เจ้าแบกไว้ แล้วผินหน้ามายังมักกะ สิ่งนี้ทำให้เขาสับสนและตกใจ เพราะเขาไม่มีความรู้เกี่ยวกับศาสนาอิสลามหรือกะบะฮ์มาก่อน แต่ในฐานะที่เป็นคนที่เชื่อในโชคลาง เขาจึงถือเอาสิ่งนี้เป็นสัญลักษณ์ เขาเริ่มศึกษาเกี่ยวกับศาสนาอิสลามด้วยตัวเองอย่างช้าๆ เป็นเวลา สอง ปี หลังจากนั้นจึงตัดสินใจเข้ารับอิสลามตอนอายุ สิบเก้า ปี เมื่อเขาประกาศการเปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลามผ่านทาง เฟซบุ๊ก ผู้คนคิดว่าเขาล้อเล่น ในขณะที่หลายคนยังคิดว่าเขาเล่นพิเรนที่บอกว่าเปลี่ยนมานับถืออิสลาม แต่เพื่อนสมัยมัธยมคนหนึ่งที่ได้พบกันในเวลาต่อมาจับสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงได้ขณะที่เขากำลังกินข้าวอยู่ด้วยกัน เฮ้ยเพื่อน ฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าตั้งแต่เริ่มนั่งกินข้าวกันมาด้วยกันจนถึงตอนนี้เนี่ย ฉันยังไม่ได้ยินคำสบถออกมาจากปากนายเลยสักคำเลย สมัยก่อนเขาเป็นคนขี้โมโหและชอบสบถในทุกคำพูดทุกประโยค แม้แม่จะรู้สึกมีความสุขที่เห็นลูกชายเป็นผู้เป็นคนขึ้น แต่พ่อรู้สึกหวาดระแวง กลัวว่าเขาจะกลายเป็นผู้ก่อการร้าย ขณะนั้นเป็นช่วงที่ไอซิสเริ่มปฏิบัติการ แม้ปัจจุบันความหวาดระแวงนั้นจะยังคงเหลืออยู่ แม้จะลดน้อยลงก็ตาม การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งคือด้านการบริโภคอาหาร เพราะว่ามีผลต่อครอบครัวของเขาด้วย แม่ถามว่าแม่จะทำอะไรให้กินได้บ้าง แต่ด้วยเหตุที่เขาไม่ต้องการสร้างภาระให้กับคนอื่นๆในครอบครัว เพราะคงเป็นไปได้ยากที่จะให้คนอื่นต้องเปลี่ยนแปลงตามเขาไปด้วย เขาจึงตอบแม่ไปว่าแม่ก็ทำอาหารแบบเดิมนั่นแหละ ผมแค่ไม่กินหมูเท่านั้น และนั่นเป็นหนทางเดียวที่จะไม่ทำให้เขากลายเป็นผู้ที่มีความขัดแย้งขึ้นในเวลาอาหาร แม้ครัวที่บ้านจะไม่ได้รับการรับรองฮาลาล แต่ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ยังดีอยู่ ยังดีที่คุณป้าคนหนึ่งของเขาพยายามช่วยเหลือ โดยการออกนอกเส้นทางไปหาซื้ออาหารฮาลาลให้ และเธอทำให้อย่างเต็มใจโดยที่เขาไม่ต้องร้องขอ ซึ่งทำให้เขารู้สึกประทับใจเป็นพิเศษ เช่นเดียวกับคุณยายของเขา ซึ่งตอนนี้ก็มักจะดูแลว่าอย่างน้อยบนโต๊ะอาหารต้องมีกับข้าวสองอย่างที่เขากินได้ และคอยกำกับให้เขารู้ว่าจานไหนบนโต๊ะอาหารกินไม่ได้ ในวันสำคัญทางศาสนา เช่น วันอีดอีดินฟิตรี และอีดอีดินอัดดะฮา เขามักจะไปร่วมฉลองกับเพื่อนๆที่ไม่มีครอบครัว หรือไปร่วมฉลองกับครอบครัวของเพื่อนๆในวันที่สองและสาม เพราะไม่ต้องการเข้าไปแทรกแซงในขณะที่ครอบครัวกำลังฉลองกันในวันแรก เขาค่อยๆเรียนรู้ว่าการเป็นมุสลิมในประเทศสิงคโปร์นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย อย่างน้อยอาหารฮาลาลก็แพงกว่าอาหารธรรมดาทั่วๆไป แต่ความเป็นมุสลิมหน้าตี๋นั้นก็ดีไปอย่าง เพราะเขารอดพ้นจากการถูกละเมิดเล็กๆน้อยๆที่มุสลิมเชื้อสายมาเลต้องประสบทุกวัน แต่คนจีนที่เปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลามในสิงคโปร์ก็มีปัญหามากมายเช่นกัน ฝากทุกๆคนกดไลค์และกดติดตามช่อง YouTube นี้เอาไว้นะครับ และหากใครมีคำถามอะไรสามารถพิมพ์ถามเอาไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ